ชุดปฏิบัติการพิเศษ แสดงความเคารพนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธี ทั้งหมดแถว ตั้ง ไป
เป็นท่านธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธี ผมนายชัยพรแพรพิรมรัตน์ ปลัดจังหวัดชลบุรี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการ Kick Off พล ของจังหวัดชลบุรีในวันนี้ สืบเนื่องจากพระท่านอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีนโยบายในการป้องกันและปราบปราม ผู้มีอิทธิพลทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในหกเรื่อง ได้แก่ยาเสพติด การค้ามนุษย์ การครอบครองและพกพาอาวุธปืน การพนัน การดำเนินการติดตามและเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพล และสถานบริการและสถานบันเทิง ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพุธที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานที่บังคับใช้
คมพานทองขอจัดน้ำใหญ่ก็จัดกันไปแล้วบางอำเภอก็จัดตอนเช้า บางอำเภอก็จัดตอนสี่โมงเย็นนะครับวันนี้ผมมาจัดชุดของจังหวัดก็คือมาจัดที่
อ่าได้ที่แล้วมองกล้องเลยครับผม
ขอขอบพระคุณนะครับคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ อ่า ปิดไฟเลยครับแล้ว